คนดูเขาเลยอ่ะอุ้ยคนดู1,400เยอะมาก
เหรอ
เขาบอกน่ารัก
ซินเจ้า
โอ้มีคนแบบ
สวัสดีครับ ตอนนี้ซีกับจิมมี่กำลัง
เยอะมาก
benefit อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเราที่เราจะแต่งหน้าเพื่อเล่น กี่โมงอะ6 โมง
ไม่เดี๋ยวเรา fansign ก่อน
แต่เรา fansign ก่อนตอน4 โมง4 โมงที่นี่ก็คือบ่าย 2ที่นู่น
ก็ไม่
แต่มีหลายประเทศไง ที่เขามาดู
ก็ไปคำนวณเอาเอง
ภาพรวม
นะคะหนูหนู ขอหนูหนูทุกคน
กวดแฟนหน่อย
เขาทำผมอยู่ครับ
วิว
เมื่อวานเตนิวเขาไลฟ์ตอนไหนไม่รู้เรื่องเลย
โหเวลาบ้านเขาน่าจะคนละบ้านเราเลยนะพี่อ๋อ
เออคนละอย่างกับบ้านเราอะ
ปารีสน่าจะคนละ
ตรงข้ามโดยสิ้นเชิง น่าจะเป็นตอนที่เรานอนปะ
คือถ้าบ้านเราอ่ะก็6 ชั่ว5 ชั่วโมงอ่ะ
หก ของเราก็บวกไปอีก
แต่ละได้เออมันก็บวกไปอีกอ่ะ
ที่นี่ไปบวกไปอีกสองเป็นเจ็ดเป็นแปด
ห้องนี้มันได้กี่คนอ่ะพี่
500-600ประมาณ
อ๋อเยอะเนาะ
อืม แต่มันดูยิ่งใหญ่ดีเพราะว่า มันครึ่งครึ่งเลยอะชั้นหนึ่งชั้นสอง
อืม
เท่ากัน
feel แบบละครเวอะละครเวที
อารมณ์นั้นอารมณ์นั้น
เอามาดาม
เป็นอะไร <laughs> มาดามเป็นอะไร
สวยเกิน AI
คือลงแล้วเหรอ
พอใจไหม ได้เหมือน AI แล้ว
<laughs> พอใจปะ
พอใจนะ ก็ตอนกันทำอยู่อะออกมาเสร็จโบกี้เลยเข้ามาปรึกษาทักมาพี่เจงว่าอยากฉีดเติมเพิ่มอยากยกตรงนี้เพิ่มเพราะว่ายังไม่สุดคือเขาอยากให้แบบเป็น AI เลยอะ
หรอ
คือเดี๋ยวจะมาทำอีกเนี่ยโบกี้
สุดยอดเลยว่ะ
ไม่พูดถึงคนที่สาม
ไม่ได้ยินนะได้ยินปะ
ได้ยิน
อุ้ย ลืม
ไลฟ์อยู่ ก็บอกว่าไลฟ์อยู่
เอาอีก
คุณจุ่มไปงานอะไรคะ
เดี๋ยวก่อนไปงานอะไรคะ
แฟนมีค่ะ
อยู่ fan meet ที่ Korea ครับ
แม่
<laughs> นี่นี่
ดูว่ารู้
ด็อกกี้
คือรู้ว่ารู้อ่ะ
แล้ว รู้รู้พี่ด้วยตอนรันบุญลำสิไม่
เดี๋ยวกูควรปิดก่อนไหม
ไม่หรอก
วันนี้หล่อจัง
ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยคุณพี่เดี๋ยวขอแต่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเกมแต่งแป๊บเดียวทุกคนเนี่ยเริ่มพร้อมๆกันนะเดี๋ยวดูนะครับว่าเกมจะใช้เวลาแต่งกี่นาทีเดี๋ยวเรานับจากอันนี้เลย
นอยอ่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่ออฟหล่อง่าย
อีนี่มันแห้งเร็วเหมือนกันเนอะอีแผ่นเนี่ย แต่อีมาร์คเจลเมื่อคืนอะแห้งแบบ
แล้ว แห้งเหรอ
แห้งเลย
พี่เดี๋ยวมันให้ใช้30 นาทีนะ
หรอ
พี่รอจนแห้งเลยเหรอ
ก็30 นาทีอะ
อ๋อโอเค คือมันไม่ต้องรอแห้งนะ
เผลอๆเมื่อคืนกู20 กว่านาทีแล้ว 20 นาที
เออ แล้ว แต่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามาสโดน่าแบบเงา
จริงเหรอ
อ้าวได้เห็นหน้าตัวเอง
อ่ะนี่เงาปะล่ะ
ไม่มันต้องมาตอนมาเซตก็แต่มันก็ดีนะ
เมื่อคืนเหรอ เล่น PK PK คืออะไร
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยอันนี้คืออะไร
ไม่อย่าไป
เนี่ย
อ๋อไม่มันคือแบบ เป็นแบบว่า มันเรียกว่าอะไรนะ
แข่งกับคนอื่นเหรอ
เป็นเหมือน challenge แบบให้เราทำแบบตอนไลฟ์อะไร
เหรอ
ไม่เห็นผลิตภัณฑ์นะคะ ติดแบรนด์
ไม่แต่ว่าจีวองชี่ส่งให้มึงด้วยเนี่ยใช่ไหม
ใช
อุ้ย่เจ๋งอ่ะเป็นของคนไทยส่งให้เหรอเป็นแบบ
ใช่เป็นจิงชีไทย
โอ้ยเลิศอ่ะ
เขาไม่เขาถามว่าแบบสนใจไหมถ่ายรูปลง
อืม
ตอนแรกก็รับแล้วเขาบอกว่า
อืม
<laughs> ต้องถ่ายรูปหน้าคุณเกมไว้นะคะแล้วตอนนั้นไปทำเลเซอร์มา
อืม
เพราะหนูไม่สะดวกถ่ายหน้านะคะ
อืม
เขาเอาได้ค่ะก็เลยให้เพื่อนถ่ายรูป
โอ้ยเลิศ
เขาบอกส่งแต่ไม่มี budget จะเป็นแบบ10,000 กว่าบาทอะ
หมายถึงเครื่องสำอางฮะ
แต่คือเราอยากได้แป้งอยู่แล้วไง
ก็ อ๋อ
พี่เอาลงมากี่คลิปหรอ TikTok
ไม่รู้อ่ะ 5 10ประมาณ10คลิป ลงน้อยมากๆเลยอะ ไม่ค่อยได้เล่น
ต้องห้ามพูดถึงชื่อแอปอื่นด้วยนะเขาจะปิดกั้นต้องแบบ
อ๋อ แอปแดง
ชื่อย่อเออถูก
แอปแดงต่าง
แอปเขียวอะไร
อืม
ๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห
เกือบนะตาไวมากเลยอะ
สะโพกเหรอ
ใช่ครับมันผายไงสะโพกมันผายอ่ะ
ใช่ สะโพกสลา
ก็สะโพกด็อกกี้อะไปโดนเขาอะ
อุ้ยอุ้ยหมีหมีหมี
ว้ายขอบคุณนะ
หมีอันนี้
สำหรับของขวัญ
ให้พี่โดกี้เข้าไปดูในฉันโดกี้เข้าไปดูในนู้นหน่อยเข้าไปดูสองหน่อยดูพี่โดกี้
อะไรอ่ะ
พี่โดกี้เมื่อกี้เขาพูดถึงพี่โดกี้อยู่ว่าพี่โดกี้อยากไปทำอะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
พี่โดกี้อยากทำทั้งตัวเลย
ทั้งตัว
เรามันเน้นใช้เงินไม่เน้นความพยายามอะไรทั้งสิ้น
แต่พี่โดกี้ก็จึ้งแล้วนะรอบที่เจอที่ญี่ปุ่นอะ
ใช่
อืม
โดกี้จะเป็นมาดามไง รอบนี้เขาตัดผมสั้นเกินไปนิดนึง
พี่ก้อยเหรอ
นี่พี่ออกจะไว้สั้นยาวเลยมั้ง
เอายังไงดีอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าไหม
สั้นดีกว่า
ใช่พี่ชอบ
อืมชอบสั้นอ่ะมันเท่มันมี character อะ
ไม่ขอบคุณนะ
ยาวแล้วมันแบบ
จะด่ากูแก่ก็พูดมา
แต่มีช่วงหนึ่งที่แบบไว้ยาวมากๆเลยปะ
ยาวมาก
ยาวมากช่วงนั้นอ่ะ ไม่ดีใช่ปะ
ไม่มันก็เป็นอีกลุคแต่ชอบผมสั้นหน้าเด็กแล้วก็แบบมันไปถ่ายรูปได้เยอะอะ
สเปรย์นี้ดีจังเลยอะ มันเย็นอะ
หรอ
มันเย็นเหมือนสเปรย์ฉีดหลังเลยหรือว่าคิดเองวะ เหมือนสเปรย์แบบ
แม่ถามเขาสิว่าชอบพี่ออฟผมสั้นหรือผมยาวมากกว่า
ผมสั้นพิมพ์หนึ่งผมยาวผมยาวพิมพ์สอง ผมสั้นหนึ่งผมยาวสอง
Long hair one
Short hair
อ๋อ เอา เหรอ
short hair one long hair two
ขอโทษได้ไหม เบอร์ลิ่งนิดนึง
ตอนนี้หนึ่งนำครับ1 5 1พิมพ์หนึ่งมา68พิมพ์หนึ่งมา71 74
โอเค
75 82 86 88
โอเคเชื่อละเชื่อละ มือสั่น
มือไม้อ่อนมากเลยนะวันเนี้ย133แต่ว่า2มันไม่มีขึ้นอ่ะแปลว่า2แพ้เหรอหรือว่า2มันแบบสู้ไม่ได้
ไม่คือเขาพิมพ์ซ้ำ คนนั้น ใช่ปะ
เนี่ยอันเนี้ย
อ๋อใช่โมดส่วนใหญ่ส่ง100กว่าคน
หนึ่ง
คือผมสั้นใช่ปะ
ผมสั้น โอเคโอเคผมสั้นครับพี่
โอเค รู้แล้วค่ะ
โคขำ โกออกไปแล้วเขา
เอามา
เนี่ยเดี๋ยวกันเขา
ซ้ายพิมพ์หนึ่งขวาพิมพ์สอง
น้อย หยุด ไม่แต่งหน้าพิมพ์หนึ่ง แต่งพิมพ์สองไว้
บิวอย่าพูดอะไรไม่ดีนะ
หลายอยู่
อะไรอ่ะอ๋อโอเค เอ้า
สดเห็นได้
เข้ามาได้เข้ามาได้แต่ว่า
TikTok เหรอ
เออใช่ตอกตอก
อ๋อโอเคตอกตอก
มีคนดู2,300เป็น
เยอะนะ ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
ผมน่าจะไม่มีแล้วเนาะ เมื่อมันทำให้ฉันช้ำ
ชิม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  หัวใจมันวูบวาบอ๋อไม่ใช่ใช่ปะ
ถูกแล้ว
ผมด้วย
เหมือนน้องไอ้นี่เลยอะ ใน Pop Mart อะที่เป็นน้องผู้ชายอะ
ใครครับ
ฮีโร่หรอ
เออใช่ไหม ที่จะหน้าแบบแล้วก็ง่วงๆอะ
ง่วงด้วย
เกือบดี เบลเบล
แต่พูดว่าง่วง
แต่ง่วง
เนี่ยวิวเสียงพี่ผู้ชายคนนี้คือ MG เราเหรอ
ไม่ใช่ เป็น staff เป็นล่าม
อ๋อที่เขาคอยปรับไมค์ให้เราใช่ปะ
ไม่ใช่
ตอนแรก อ๋อไม่ใช่
คนที่แปลอยู่ข้างเวทีเนี่ย
อ๋อเหรอ
พี่ออฟขอหวยหน่อยครับ
หวยจะออกอีกแล้วเหรอ หรอ
วันนี้20ขอก่อนนะ กลัวไม่มาไลฟ์แล้ว
งวดที่แล้ว31งวดนี้3003
จริงของ
พักศูนย์กัน
จะออกไหม พักศูนย์เหรอ
เออเมื่อที่แล้วศูนย์ก็ศูนย์
อ๋อ
พี่มิวไลฟ์อยู่นะ
ระวังนะต้องบอกทุกคนต้องคอยเตือนทุกคนเลย
ไม่เผื่อเดินเข้ามาเราพูดประโยคอะไร
<laughs> เดี๋ยวมันจะเด็ดเกิน
อุ๊ย
มันจะช้ำ
<laughs> เตือนแล้วเตือนอีกเตือนแล้วเตือนอีก Where is กัน
แล้วมีใครมารักหรือยังแต่กันชอบเพลงนี้วิน
แต่ชอบไอวินล่าสุดมากที่ไปพาดา
เนาะไอ้ที่ถ่าย
หล่ออะ
ดีอ่ะ
รูปอ่ะ
เออ
รูปก็ดีรูปตั้งแต่ที่ไทยอ่ะ
หล่อเลยอ่ะ ผอมลงเหรอมันผอมลงปะ
ใช่ที่บอกผอมลง
เออ
แล้วก็แบบเออรูปที่เขาไปถ่ายแฟชั่นเซ็ตกันที่เมืองอีกเมืองอ่ะหล่อมาก
หล่อเลย
พี่แสงถ่ายรูปสวย
ใครถ่ายครับ
พี่แสง
พี่แฟด
พี่แฝกไอพี่แฝก
พูดว่าอะไรเมื่อกี้
พี่แสก
พี่แสก
พี่แฝก
แสกนากามั้ง
<laughs> รูปยังย้อนแสงอะที่เห็นหน้าจึ้งๆอ่ะ
อืมดี
หล่อมากเลยอ่ะ
ดีมากล่าสุด พีคสุดตั้งแต่เคยเห็นรูปนี้มา
แล้วชีไม่ค่อยแบบเอาผมลงดู
ใช่ส่วนมากมันจะเป็นแบบฝั่งเดียวไง
แล้วยูเนียนทำผมแบบ
แต่อันนี้คืออะไรอ่ะลงหมดเลย
ไม่ลงลงแล้วไปแบบเข้าแบบ
ลงหมด เป็นหัวใจอ่ะ
เออ
เว้ยต้มยำไม่มีอะไรต่างต่อ
แล้วบ้านนั้นบ้านเขาได้ไปแบบย้ายเมืองไปถ่ายรูปเลย
หรอ
ไปอีที่มันแบบติดทะเล
คาปรีหรอ
มันไม่รู้มันชื่ออะไร
ลองหันไปพูดกับยายเกมบอย
พี่บามผู้ดีนะคะไลฟ์อยู่นะคะ
อุ้ยนี่อะไรอ่ะได้มา17อันจ้ะ นี่คืออะไรอ่ะอ๋อไลฟ์ไป17นาทีแต่งเราแต่งหน้ามา17นาทีแล้วมาเกม ครึ่งหนึ่งยัง
ยังนะผิวยังไม่มา
จริงเหรอ
เพชรผิวอยู่
กูต้องนั่งอีกนานเลยเหรอ
ไม่นานไม่นาน โห
ได้ได้ได้เรา
พูดแรงอ่ะ
เลือกเธอแล้วอ่ะ
<laughs> โคตรเศร้า
อยู่ที่ว่าเธอต่อไปเธอจะเลือกเราหรือเปล่า
โอ้โห
ในอนาคตอ่ะ
หนูก็เลือกพี่ตลอด
เพราะว่าบางทีแบบ
ไม่ให้พี่ดอกกี้ไปหรอ
หืม
ไม่คุยกับพี่ดอกกี้บ้างหรอ
<laughs>
อะไรอีก
พี่ล็อกกี้เขาพอใจกับเธอหรือเปล่าในทริปเนี้ย
พอใจ
ฮะ
พอใจอาจจะไม่พอใจวันมาถึงไงหนูทำน้ำท่วมห้องน้ำแล้วเขาหลังๆมาอาบน้ำแบบระวังอ่ะไม่ให้กระเด็นลงพื้นเลยอ่ะ
กูนะ อาบนะพยายามไม่ให้ไปถึง
พื้นเนาะ
ชักโครก
ชักโครกอ่ะเออ
ไม่ชอบให้ชักโครกเปียก
ใช่ครับ ไม่ชอบเลยถ้านั่งไปแล้วแบบมีน้ำอยู่คือ
เวลาพื้นเปียกเรารู้สึกแบบ
อืม
ไม่ชอบมันแฉะ มันแบบ ชอบห้องน้ำแห้งละกันเอางี้ดีกว่า
ไอซีค่ะ
เธอชอบแบบห้องน้ำเปียกหรือห้องน้ำแห้ง
แห้งเหมือนกันแต่แบบอาบไม่รู้ตัวไงวันมาถึงอ่ะ
ใช่ไหม
ต้องมีโซนเปียกกับโซนแห้ง
ใช่
มันไม่แบ่งอ่ะ
อ๋อพี่รู้แล้วเกมต้องเอา25 นั้นไว้
ใช่เอาไว้ในอ่าง
ผ้าไหนครับอ
ผ้ากั้นอ่ะ
ี อ๋อ อ่ะสรุปมีอ่าง
อืม ไม่วันแรกเอาผ้าออกมาจากอ่างไง
อ๋อ ของกูไม่มีอ่างนะรู้ยัง
เออทำไมไม่มี
ช่วยกันไม่มีอะไร
ไม่เรามีอันนั้นไง แบบใหม่ อันของพี่ก็เป็นแบบยืนแล้วก็ผ้าปิดอ่ะ
อืมยืนแล้วผ้าปิดแล้วก็ไม่มีอะไรกั้นเลยระหว่างที่อาบน้ำกับโถอะ
ไม่แต่มันก็ดีกว่าปะ แบบน้ำมันก็ไม่ไหลออกมาหรือว่าไม่มีที่ขั้นเลยเหรอ
ไม่มีอะไรกั้นไม่มีอะไรกั้นทั้งนั้น
ไม่มีอะไร
มีแค่ผ้ากั้นแต่ว่าพื้นอะระดับเดียวกันหมด เยี่ยมปะ
happy
เยี่ยมกูดมากทุกคนฮัลโหล
เดินมาแล้ว
เดินจนสะดุดล้ม
เป็นไงได้ปะ
มองเธอ
นี่มึงมาเขาให้ต้มยำเลยอยู่
WhatsApp อ่ะ
ต้มยำกุ้ง
อืม
เฮ้ยเนี่ยจับนิดหน่อยเสร็จเลย
อืม
หล่อง่ายมาก
ผมสั้น
<laughs> ใส่แบ็คมาแล้วนิดนึงนะครับ
ก็ว่า
ใส่เองอะนะ
อืม เพราะถ้าทรงเนี้ยไม่เซ็ตก็คือ
มันฉี
ซูเปอร์ไซย่า
น้องเขาเป็นคนฉีฉี
ใช่ชี้ห่อแบบเมื่อวานไงเขาชี้ห่อ อุ้ย ไหนโชว์แหวนหน่อยสิ
อยากได้อีกอะ
อันนี้นะครับทุกคน อันนี้วงแรก
น่ารักไหม
แล้ววงอีกวงหนึ่งอ่ะ
โอ้ยอันนี้ไม่ใช่ มันหมุน
อ๋อ อันนี้วงแรกอันนี้เป็นแบบ Rolling Stone อันนี้วงที่สองอันนี้วงที่สามแต่เขาอยากได้อีกวงหนึ่งวอนทุกคน <laughs> หาให้หน่อยสิ
เมื่อกี้มันไอ้ไป
มืดไปเปล่า
เมื่อกี้มันไอ้นี่ฟุ้งฟิงอะ ทำไงวะ
คือพี่จิ้มได้เลยว่าพี่จะเอาอันไหน
โอ้ย โอ้ย
แต่มันจะจึ้งเกินหรือเปล่า
อันนี้มันบีบหน้าเกินอะ
มันลดได้นะ
เดี๋ยวนะ
มันเลือกแล้วก็ลดได้ โหเราใน TikTok หน้าพงอ่ะ
ได้ปะอันเนี้ย
แต่ว่ามันบีบทำไงมันลดยังไงวะ
ได้ ไม่รู้จำไม่ได้
มันต้องเซตก่อนที่เราจะเริ่มอะกันว่า
มันจะ
เอาเหรอ
อืม เนี่ยประมาณบีบนะ <laughs> เข้าไปแล้วหน้าเป็นอย่างเงี้ยวุบ
ฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆมันก็เพียงเธออยู่ตรงนั้น อยากให้เธอยิ้มได้เหมือนกันเหมือนตอนเรารักกัน ในวันที่ไม่มีอะไรก็ต้องจริงๆได้เพียงแต่คิดถึง
เจ็บไหม
เจ็บ
รู้เลยอ่ะว่ามันแบบเต่ง
แดงมากๆเลย
อุ้ยมาดาม
อยู่บนโต๊ะ
ใกล้ยัง
ยัง
ครึ่งหนึ่งยัง
ยัง
เกินครึ่งมานิดนึง
ครึ่งเกินแล้วนะ
โอเค
แต่เดี๋ยวเหลือต้องไฮบาย
อ๋อต้องออกไปส่งเขาใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ที่ไม่มีฉันชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม
เดี๋ยวพี่ไปกินน้ำ
TikTok เขามีตัดไลฟ์ปะ
แบบระยะเวลาเหรอไม่มีค่ะ
ไปเรื่อยๆได้เลย
ของพี่บางคนไลฟ์แบบ12 <laughs> ชั่วโมง
12เหรอ
แบบไลฟ์ไลฟ์ของอ่ะ
หรอ
อืม บางคนก็แบบเปลี่ยนให้คนอื่นมานั่ง แบบเปลี่ยน
ไลฟ์ตอนนอนได้ปะ เดี๋ยวเผื่อจะคนอื่นจะได้แบบว่าบอกเราว่าจริงๆว่าเอ้ยเราจริงๆแล้วเป็นคนกรนนะเป็นคนอะไรอย่างงี้
เออมันจะไม่มันก็ได้อยู่แต่ถ้าเราละเมอพูดอะไรออกมา <laughs> มันจะดีต่อเราหรือเปล่า
ก็ไม่น่ารอดนะ กี่นาทีละ24นาทีละเกมครึ่งหนึ่งยัง ทุกคนได้ยินเสียงที่เขาตีหน้าผมปะ นั่นแหละครับแรงแค้นของเขา
เวอร์ เดี๋ยวเขาก็เข้าใจผิด คนขำ
Will you go to Vietnam again รอก่อนนะครับพา จิมมี่โอ้เมื่อวานไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจกันมาเรียบร้อยแล้วครับทุกคนไม่ต้องห่วง หนัก
ใช่ใส่นี่ก็ได้
เออได้เยอะ
อ๋อถือ
มีอะไรจะอวดเหรอ
ว่า story หน้ามันแบบมันหนูอะหน้ากันแบบ
เออหน้ามึงโดนบีบอะ
เดี๋ยวดูนะ
ปุ๊บบีบ ว้ายต้มยำมาอีกแล้วแก
ปะปีออกดิ แล้วเดี๋ยวจะทำให้ไหม
ปิดเหรอ โอเค
ทุกคนเดี๋ยวมาใหม่นะครับ
ปิดยังปิดให้หน่อย